สวัสดีเพื่อนๆและกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีกันย์ทุกท่านนะครับ ชาวราศีกันย์ถือได้ว่าเป็นราศีที่หกของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีนี้ก็คือหญิงพรหมจรรย์ ชาวราศีกันย์เป็นคนที่เฉลียวฉลาด เป็นคนอดทนและอ่อนน้อมถ่อมตน ความที่ดาวพุธเป็นดาวประจำราศี ดังนั้นคนที่เกิดในราศีนี้จึงเป็นคนที่คิดเร็ว ช่างสังเกตและช่างวิเคราะห์ ชาวราศีกันย์มักให้ความสนใจกับรายละเอียดที่เล็กน้อยที่สุด และความเป็นคนมีเซนส์ของชาวราศีกันย์ทำให้พวกเขาเป็นราศีที่มีความระมัดระวังมากที่สุดราศีหนึ่ง วิธีการใช้ชีวิตของพวกเขานั้นทำให้มั่นใจได้เลยว่าไม่มีทางที่จะพลาดโอกาส ชาวราศีกันย์มักอ่อนโยน แต่ก็มีความระมัดระวังสูงอีกด้วยนะครับ สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ สวัสดีช่วงปีใหม่ไทยนี้นะครับ สงกรานต์นี้จะทำอะไรจะไปที่ไหนก็ขอให้ระมัดระวังนะครับ เดินทางปลอดภัยกันทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นโอกาสที่ดีอาจารย์ได้มาทำคลิปอวยพรปีใหม่ สวัสดีปีใหม่ แล้วมาทำคลิปแนะนำเกี่ยวกับการขอพรในช่วงปีใหม่นี้ ขอพรอย่างไรนะครับ ให้ได้ผลนะครับ ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดกับชีวิตตัวเองนะครับ ก่อนจะเข้าไปรับฟังอาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปเลยนะครับว่าการทำนายทายทักแบบนี้เป็นการทำนายโดยรวมนะครับ ไม่ได้เจาะจงดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะ ดังนั้นแล้วขอให้กัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามารับฟังนี้ เก็บแต่คำแนะนำดีๆ กลับไปประยุกต์ใช้กับชีวิตตัวเองให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดนะครับ เอาละครับ อาจารย์เชื่อว่าหลายๆท่านนะครับ ก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านนั้นเคารพนับถืออยู่นะครับ แต่ละคนก็จะแตกต่างกัน ทีนี้อาจารย์ขอเช็คพลังงานทุกท่านที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่นะ ไพ่ทั้งหมดอาจารย์ก็ได้เปิดไว้แล้วนะ พลังงานที่พบเห็นในวันนี้มันเป็นพลังงานของคนที่ ค่อนข้างหมดกำลังใจนะครับ กำลังใจมันมันลดน้อยถอยลง บางท่านเป็นหนี้เนี่ย บางท่านมีความทุกข์ในเรื่องของหนี้สิน บางท่านกำลังติดคดีขึ้นลงขึ้นศาล หรือส่วนมากในช่วงปีใหม่นี้เห็น พลังงานเศร้าหมองมากที่ขึ้นมาอยากกลับบ้านอยากกลับไปเยี่ยมญาติเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ที่บ้านแต่ไม่มีเงินกลับนะครับทีนี้ นี่ก็คือพลังงานที่เห็นในวันนี้นะถ้าเกิดว่ากัลยาณมิตรเช็คแล้วพลังงานมันตรงกับตัวเองก็ฟังต่อนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ คำแนะนำในการขอพรให้สมหวังให้ประสบความสำเร็จเร็วๆมีดังนี้นะครับ ทุกๆท่านนะครับเวลาขอพร ขอให้ท่านขอพรทีละเรื่องนะครับอย่าขอทีละหลายๆเรื่องขออย่าขอให้ตัวเองประสบความสำเร็จรอบด้านหลายๆอย่างทุกๆอย่างบางทีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็งงก็ไม่รู้ว่าท่านจะจัดสรรสิ่งใดมาให้เราก่อนนะครับดังนั้นแล้วใครที่มีปัญหาในเรื่องของการงานใครที่มีปัญหาในเรื่องของการเงินหนี้สินก็ขอให้ระบุเจาะจงชัดเจนไปในเรื่องนั้นๆนะครับและข้อต่อมาคือขอให้ขอในสิ่งที่มันไม่เกินตัวตัวเองนะครับเช่นกำลังเป็นหนี้อยู่หนึ่งแสนไปขอให้ถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้านแบบนี้คือมันก็ดูจะเกินตัวมากเกินไปนะครับถ้าเป็นหนี้อยู่หนึ่งแสนก็ขอให้ มี แนวทางมีโอกาสมีช่องทางดีๆเข้ามาให้ได้รับเงินหนึ่งแสนให้ได้กลับมามาเคลียร์ปัญหานี้แก้ปัญหาตรงนี้ให้ผ่านไปได้โดยเร็วอะไรประมาณนี้นะครับคือแนวทางในการขอและสิ่งที่สำคัญนะครับในขณะที่เราขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถืออยู่นั้นนะครับ ให้เราตั้งจิตมองไปที่พระพักตร์มองไปที่หน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นนะครับให้เรามองเหมือนเรากำลังอ้อนวอนพ่อแม่อ้อนวอนผู้หลักผู้ใหญ่ให้ท่านช่วยเหลือเรานะครับตั้งจิตตั้งใจขอว่าช่วยพูดให้ชัดเจนในเรื่องที่ต้องการจะขอนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดสุดท้ายที่ขาดไม่ได้นะครับการที่เราขอคือไม่ใช่ว่าเราจะได้มาแบบได้มาแบบฟรีๆนะครับทุกอย่างมันต้องมีการแลกเปลี่ยนดังนั้นแล้วขอให้บนบานศาลกล่าวไว้ว่าถ้าลูกได้รับพรได้แก้ปัญหาในเรื่องของหนี้สินในแก้ปัญหาในเรื่องของการงานที่ลูกติดขัดอยู่นี้ลูกจะขอตั้งสัตย์วาจากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับองค์ท่านว่าลูกจะทำการ บวชหรือจะทำบุญโน่นนี่นั่นอะไรให้กล่าวไปให้ว่าไปในสิ่งที่ตัวเองทำได้แล้วมันเกิดผลดีต่อทางพระพุทธศาสนาหรือเกิดผลดีต่อสังคม ในหมู่มากนะครับอันนี้คือการขอคำขอของเรามีโอกาสที่จะได้รับการตอบรับกลับมาแบบเร็วและชัดเจนมากที่สุดนะครับ ทีนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจารย์อยากจะแนะนำให้กัลยาณมิตรนะครับ ขอพรในช่วงของปีนี้นะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถือได้ว่าให้โชคให้ลาภมาแรงนะครับ ท่านสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระองค์แรกได้แก่องค์พระพิฆเนศนะครับ องค์พระพิฆเนศนี้ถือว่าเป็นเทพแห่งปัญญา เป็นเทพแห่งความสำเร็จ เป็นเทพแห่งการขจัดปัญหาทุกอย่างนะครับ เวลาท่านขอพรจากองค์พระพิฆเนศนะครับ ขอให้ตัวท่านนั้นขอพรในลักษณะที่ว่าเมื่อลูกเจอปัญหานี้ขอให้ลูกมีสติปัญญาที่มากขึ้น ขอให้องค์พ่อพระพิฆเนศมอบสติปัญญานะครับ ช่วยให้มีแนวทางในการแก้ไขปัญหานี้โดยเร็วอยู่ๆให้มีคนเข้ามายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือให้ปัญหานี้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยเร็วนะครับ บางท่านขอพรผิด ขอให้ลูกได้เงินสามร้อยล้านห้าร้อยล้าน ขอให้ลูกเป็นเศรษฐีมากมี คือมันไม่มีช่องทางที่จะมา ท่านก็ช่วยเรายากนะครับ ท่านชอบคือใช้สติปัญญานะครับ ดังนั้นแล้วใครที่นับถือองค์พ่อพระพิฆเนศนะครับ ขอให้ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหา แล้วขอให้ท่านช่วยเพิ่มสติปัญญาให้เรา แค่นี้นะครับ เราจะได้รับพรอย่างเร็วและเราจะสามารถ แก้ปัญหาก้าวข้ามปัญหาที่เราประสบพบเจออยู่นั่นเองนะครับ และองค์ต่อมาได้แก่องค์พญานาคราชนะครับ อันนี้สำหรับ ท่านที่มีความเลื่อมใสมีความศรัทธาในองค์พญานาคราชทุกๆพระองค์นะครับ ก่อนจะขอพรก็ขอให้ท่านทำบุญนะครับ เกี่ยวกับการบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ ไม่ว่าจะเป็นร่วมบุญซื้อที่ดินถวายวัด ร่วมบุญสร้างพระอุโบสถอะไรต่างๆ หรือร่วมบุญสร้างพระประธานอะไรต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับการบำรุงพระพุทธศาสนานะครับ แล้วกล่าวถวายบุญนั้นให้แด่องค์พญานาคราช ให้บุญนั้นจงสำเร็จแก่องค์พญานาคราชนะครับ และก็กล่าวขอพรไปในเรื่องที่อยากจะ ทำให้สำเร็จนะครับ และก็อย่าลืมคำบนบานไปด้วยว่าถ้าลูกได้รับพรนะครับ ลูกจะขอเป็นสะพานบุญในการสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างพระวิหารต่อๆไปนะครับ บุญทุกอย่างที่ลูกทำลูกจะขอกล่าวขออุทิศบุญกุศลเกี่ยวกับการสร้าง วัดเกี่ยวกับบำรุงเกี่ยวกับการบำรุงพระพุทธศาสนานี้ให้แด่องค์พญานาคสืบไปนะครับ ขอพรเช่นนี้องค์ท่านจะชอบมากนะครับ ท่านจะ เขาเรียกว่าหนุนนำเราเป็นอย่างมาก จะช่วยให้พรที่เราขอนั้นประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะครับ และองค์สุดท้ายที่อาจารย์อยากจะแนะนำได้แด่องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับ องค์ท้าวเวสสุวรรณนี้ถือว่าเป็นเทพ ถือว่าให้โชคในเรื่องของเงินทอง แต่อย่าลืมว่าท่านเป็นเทพ เป็นหัวหน้า พูดผีอะไรต่างๆนะครับเวลาเราจะขอพรจากท่านสิ่งที่จะต้องทำบุญที่จะต้องทำคือต้องทำบุญเกี่ยวกับคนตายนะครับทำบุญไม่ว่าจะเป็นถวายโลงศพนะครับซื้อผ้าห่อศพหรืออะไรต่างๆนะครับที่เกี่ยวกับคนตายแล้วกล่าวถวายบุญนั้นจงสำเร็จแก่องค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับแล้วก็กล่าวขอพรและ ก็อย่าลืมคำบนบานเหมือนเดิมนะครับว่าถ้าลูกได้รับพรลูกประสบความสำเร็จลูกจะขอเป็นสะพานบุญ ทำบุญเกี่ยวกับ คนตายทำบุญเกี่ยวกับมูลนิธิต่างๆแล้วเป็นสะพานบุญมอบบุญนี้ให้แด่ องค์ท้าวเวสสุวรรณสืบไปนะครับอันนี้ก็คือเคล็ดลับในการทำบุญในการขอพรนะครับกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาแรงที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเอาละครับกัลยาณมิตรทุกท่านเมื่อฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า คลิปนี้มันดีมันมีประโยชน์นะครับก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ออกไปนะครับเพื่อที่ให้กัลยาณมิตรอื่นๆนะครับได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนะถ้าเขาฟังแล้วเขาได้นำคำแนะนำนี้นะครับไปปฏิบัติไปประยุกต์ใช้แล้วมันเกิดผลดีเกิดผลประโยชน์กับเขานะครับบุญก็จะได้เกิดต่อๆกันนะครับสุดท้ายก่อนจากอาจารย์ขออวยพรให้กัลยาณมิตรทุกท่านนะครับจงมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดั่งใจปรารถนานะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ